สวัสดีครับ <coughs> คลิปนี้เป็นคลิปที่ สี่นะครับ เป็นคลิปที่สี่ ตอนนี้ก็ได้มาตามหา ยายแหล่นะครับก็ยังบ่ทันเจอเทื่อเห็นแต่ฮอยควายนะครับตอนนี้เที่ยงทีมงานก็พัก ตอนนี้เวลาบ่ายโมงนะครับก็ ทำการพักผ่อนเพื่อที่จะประกอบอาหารกลางวันนะครับ ก็ ว่า จีพากันเฮ็ด หลามนะครับปลามอาหารหลามหลามไก่ นะครับ เพื่อที่ ท่าน พัก รับประทานอาหารเที่ยงกัน กินข้าวเที่ยงนะครับ แต่ว่าก็กินอยู่ในป่านะครับ อยู่โขดหินนะครับ เป็นน้ำซับ เป็นน้ำซับของภูเก้านะครับ นะครับ ก็คือ ที่มาเนี่ยคือมา อยากจะศึกษาชีวิตของ ของบุคคลคนหนึ่งนะครับ เพื่ออยากจะทราบว่าเพิ่นเนี่ยเพิ่นเป็นหยังคือเลือกที่จะอยู่แบบนี้แล้วก็ ใช้ชีวิตอยู่จั่งใด นะครับ แล้วก็ อยากสอบถามแนวคิดเพิ่นในการดำเนินชีวิตอ่ะ แต่เพิ่นก็บ่ได้เป็นคนบ้าหรือว่าเป็นคนนะครับ ก็คือ เลือกที่จะอยู่แบบนี้ได้จั่งใด เนาะผมก็อยากรู้กับเพื่อนๆก็คงจะ อยากรู้กันเดี๋ยวเดี๋ยวติดตามแต่ว่าตอนนี้หาตัวยังไม่เจอนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ที่พักของเขานะครับ ไปคงจะตามฝูงควายไป นะครับก็บ่รู้ว่าสิรู้ว่าสิเจอหรือบ่เจอนะครับ แต่ว่าก็จะรอจะรอจนเจอเจอนะครับ เพราะว่า เพราะว่าได้ได้ บุกป่าฝ่าดงมา แล้วเนาะ ก็ อันนี้ก็อัปเดตให้เพื่อนๆได้เห็นว่าเออผมมาถึงจุด จุดตรงนี้นะครับ พักรับประทานอาหารเที่ยงนะครับ แล้วก็มาไปเบิ่งกันว่า พี่ๆเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังสู่กินแหน่นะครับ ก็ ความรู้สึกณตอนนี้ผมว่าโอ้ บ้านเราก็ยังมีเหลือ อ่าธรรมชาตินะครับ ที่น่าค้นหานะครับ ในภายในจังหวัดซึ่ง อ่าตอนนี้ขึ้นอำเภอโนนสังนะครับตำบลโคกม่วงอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ก็ยังเป็น ก็ยังมีธรรมชาติที่ให้เราสัมผัสได้ นะครับ ก็คือตอนนี้มันมีโรคระบาดนะครับโรคระบาดโควิดเนาะ ก็ ก็เราก็ถือว่ามาเที่ยว ผมก็เลือกที่จะเที่ยว มาเที่ยวมาเดินป่าแถวนี้ดินะปลอดภัยนะครับ ก็มา อัดคลิปให้เพื่อนๆได้มารับชมกัน สนุกไปนำกันนะครับ แล้วก็รับรู้เรื่องเล่าว ของยายคุณยายแหล่เนาะครับเนาะนำกัน นะครับ ตอนนี้ก็ ยังหาตัวเพิ่นบ่พ้อเฮาก็มาอ่าเบิ่งสัมผัสธรรมชาติก่อนของภูเก้าเฮานะครับ อันนี้จะเป็นบริเวณน้ำธรรมชาตินะครับณในหน้าฝนจะมีน้ำตกน้ำซับไหลสวยนะครับ ตอนนี้ก่อไฟนะครับก่อไฟเพื่อจะประกอบอาหารนะครับ อ่ามาแล้วเฮ็ดหยังครับมื้อนี้ครับ
ว่าสิหลามไก่ครับเสี่ย
หลามไก่
ครับหลามไก่กะทิ
ไก่ไก่บ้านเนาะครับเนาะ
ครับไก่บ้านครับ
ไก่บ้านห่อมาห่อห่อมาจากห่อมาจากบ้านนะครับแล้วก็เฮามาตัดไม้ไผ่หลามกัน
มาจากบ้าน ครับ
เพราะว่าก็ครับพี่เชียงลุงกรณรงค์ศักดิ์นะครับพี่ชายนะครับ
หลามไก่
อันนี้พี่เกิดนะครับเป็นอ่า
อันป่า
นายพรานนะครับนายพรานแล้วก็เป็นอาสามานำทางให้เฮามื้อนี้ขอบคุณหลาย ๆ ครับก็ตอนนี้ก็พี่เพิ่นกำลังเฮ็ดกับข้าวสู่สู่น้องกินนะครับสู่มาอัปเดตให้ฟังกัน
ยังมีอะไรที่สวยงามกว่านี้อีก
นะครับอ่า
ถ้ามีเวลาเดินป่าจริงๆ
อ่า
จะพาไปเที่ยวชม
ภูเก่าเฮานี่แม่นบ่ครับ ยังมีอีกหลายแม่นบ่ครับ
ทุกที่ทุกที่ทุกที่บนเขาบน
โอ้โฮ
โอ้โห มันมีแหลวปราสาทเขาเลยงามครับ
แล้ว
แหลวปราสาทเป็นก้อนหินที่ซ้อนกัน มันยิ่งกว่าไอ้ผาหินงามชัยภูมินะ
โอ้เหมือนยิ่งกว่าอีก
ผมว่ายิ่งกว่า เพียงแต่ยังไม่
โอ้ แล้วอ่าเดี๋ยวได้ได้ได้สอบถามเอ่อแนะนำก่อนพี่เชียงรุ่งนี่เพิ่นเป็นคนพื้นเพที่นี่นะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็ อ่าใช้ชีวิตเลี้ยงควายบ่ครับแต่กี้แต่น้อย
แต่เด็กตอนเด็ก
เลี้ยงควายอยู่บริเวณหุบเขาแห่งนี้ ว่ามีนะครับ มีความสวยงามหลายนะครับ แล้วก็มีลานหินแม่นบ่ครับลานหิน
ใช่ มันเป็นร่องหินทำเป็นสไลเดอร์ได้เลย
อ๋อ
ใหญ่มากบน
ครับ
อยู่อยู่พนอนเกิดเนาะราชสมพลเนาะ
อืมแม่นแม่นแม่น
อืมเป็นเป็นสไลเดอร์เลยนะ
แล้วบัดนี้มีอ่าผู้หลักผู้ใหญ่ได้มามาเจอมาพบมาเห็นไปครับนี่
ยัง ยัง
โอ้นะครับ ผมฝากไว้เลยนะครับ อันนี้ถ้าถ้าคลิปนี้ไปถึงหูผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ภูเก่าเฮานี่ ท่านควรจะมาอ่าศึกษากับบริบทกับอ่าชาวบ้านนะครับ เพิ่นว่ายังมีนะครับ ยังมีธรรมชาติที่ที่น่าค้นหานะครับ ใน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 บริเวณนี้นะครับนะใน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 พื้นที่แห่งนี้ภูเก้านะครับภูเก้าภูพานคำนี่ละแต่ว่าเป็นตอนนี้ขึ้นเขตอุทยานแห่งชาติภูเก้านะครับภูพานก็อยู่สกลนครนะครับ โอ้โหนะครับ ดูธรรมชาติครับเพื่อนๆครับ
มันยังมีอะไรสวยงามที่
อันนี้มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่เกิดนะครับ กับพี่เชียงลุงนะครับ ที่พานะครับ ที่พามาอ่าเดินป่านะครับ แล้วก็ผมก็ผมก็เป็นคนตัวตั้งตัวตี เพราะว่าอยากมาศึกษาชีวิตของของของคุณยายแหล่นะครับ แต่ตอนเนี้ย
คนป่าเนาะคนป่า
บ่เห็นโตนะครับ <laughs> บ่เห็นโตนะครับแต่ว่าก็จะรอนะครับก็สิเที่ยวเล่นนำหมู่นี้รอนะครับ
พ่อพ่อตะห้อย
เพราะว่า ก็ ก็เห็นร่องรอยแต่ควายนะครับ แต่ว่าตัวคนนี่จักอยู่ไสนะครับ ผมอยากจะรู้ว่าเพิ่นอ่า เพิ่น ใช้ชีวิตอยู่จั่งใดนะครับ โดยที่บ่มีหมู่บ่มีสังคม นะครับ เว้ากับไผแต่ละมื้อแค่นั้นนะครับ อยากอยากรู้ว่าเออเพิ่นมีทัศนคติในในการใช้ชีวิตจั่งใดเนาะ ก็อยากให้ พี่น้องได้รับชมเพื่อนๆได้รับชมไปนำกัน
ไฟแรงนะเพื่อนไฟแรง
นะครับเนาะ อ่า
ไฟแห้งนะ
ครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เอาเอาไว้เท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวก็จะอัปเดต ให้เห็นเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะรอจนกว่าจะเจอละ นะครับ กับคุณยายแหล่นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ